พระคัมภีร์ยากอบบทที่หนึ่งข้อหก แต่จงขอด้วยความเชื่ออย่าสงสัยเลย เพราะว่าผู้ที่สงสัยก็เหมือนคลื่นในทะเลซึ่งถูกลมพัดซัดไปซัดมา คำอธิบายข้อพระคัมภีร์ ข้อพระคัมภีร์นี้กล่าวถึงการอธิษฐานและการวางใจ ในพระเจ้าอย่างเต็มที่ยากอบสอนว่าคริสตชนควรทูลขอจากพระเจ้าด้วยความเชื่อมั่นในพระสัญญาของพระองค์โดยไม่ลังเลหรือสงสัยเพราะความสงสัยเปรียบเหมือนคลื่นทะเลที่ถูกลมพัดไปมาไม่มีความมั่นคงและไม่สามารถยึดเหนี่ยวสิ่งใดได้การสงสัยทำให้จิตใจไม่มั่นคงและขัดขวางการรับพระพรจากพระเจ้า คำสอนที่ได้จากข้อพระคัมภีร์นี้ หนึ่ง ความเชื่อเป็นหลักฐานของคำอธิษฐานการอธิษฐานโดยปราศจากความเชื่อไม่ต่างจากคำพูดที่ไร้พลัง สอง ความสงสัยทำลายความสัมพันธ์กับพระเจ้าการลังเลใจทำให้เราไม่สามารถยึดมั่นในพระสัญญาของพระเจ้าได้ สาม พระเจ้าทรงสัตย์ซื่อเราสามารถเชื่อมั่นว่าพระองค์จะตอบคำอธิษฐานตามน้ำพระทัยของพระองค์ สี่ จิตใจที่มั่นคงเป็นสิ่งจำเป็นผู้เชื่อควรยึดมั่นในความจริงของพระวจนะโดยไม่ปล่อยให้สภาพแวดล้อมหรือความรู้สึกมาสั่นคลอนความเชื่อ ใจความสำคัญ การทูลขอต่อพระเจ้าต้องมาพร้อมกับความเชื่อมั่นโดยไม่สงสัยเพราะความสงสัยทำให้ชีวิตเหมือนคลื่นทะเลที่ไร้ทิศทางแต่ความเชื่อทำให้เรามีเสถียรภาพในพระสัญญาและพระลักษณะของพระเจ้า ข้อคิดสำหรับชีวิต ความเชื่อไม่ใช่ความรู้สึกแต่เป็นการตัดสินใจวางใจ ในพระเจ้าแม้ในสถานการณ์ยากลำบาก ความสงสัยทำให้เราไม่อาจเห็นการทรงนำของพระเจ้าได้อย่างชัดเจน พระเจ้าทรงเชื่อถือได้เสมอ ดังนั้นเราสามารถอธิษฐานและเดินตามพระองค์อย่างมั่นใจ การนำไปปฏิบัติ หนึ่ง ฝึกอธิษฐานด้วยการขอบคุณพระเจ้าสำหรับคำตอบแม้ยังไม่เห็นผล สอง ศึกษาพระวจนะเพื่อสร้างหลักฐานความเชื่อที่มั่นคง สาม เมื่อสงสัยให้หันมาทบทวนพระสัญญาในพระคัมภีร์และยืนยันความเชื่อด้วยการสารภาพพระวจนะ สี่ สร้างชีวิตแห่งความเชื่อโดยล้อมรอบตัวเองด้วยการสามัคคีธรรมกับพี่น้องในพระคริสต์ ห้า ฝึกใจให้เชื่อฟังพระวิญญาณบริสุทธิ์มากกว่าความรู้สึกส่วนตัว ขอพระเจ้าอวยพระพรอาเมน